เข้านอนในคืนนี้นะครับ ก็ เปิดพัสดุนะที่ สั่งมา 2-3 วันนี้แล้วล่ะ แต่เพิ่งมาเปิดวันนี้นะ ครับเป็นวันที่ 20 นะฮะ 20 แล้ว ก็คงไม่ได้สั่งแล้วล่ะ นะฮะเงินเดือนออกวันที่ 26 นะ 6 วัน จากเอทอยนี้ก็จะจ่ายเขาเดือนแต่ เดือนหน้านะครับกลางเดือนนะก็คือ สั่งกัน บ่อยนะครับนานละหลายปีละแล้วก็ ทยอยสั่งทยอยจ่ายได้นะสำหรับเอทอยนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้ก็จะจ่ายไป บางส่วนที่ สั่งมาก่อนหน้าแล้วก็ค่อยๆจ่ายไปสำหรับเอทอยนะ เปิดก่อน นี่อีกเจ้าหนึ่ง เปิดของเอทอยก่อน นะครับก็เช่นเคยนะห่อหุ้มได้ดีมาก โอเค นะฮะก็เป็น figure นิ้วนะฮะ เห็นสีชมพูไหมแหมแหวว <laughs> ตัวละครหญิงนะซึ่ง ออกมาไม่กี่ตัวในลายนี้นะฮะก็ แต่ละนี้ตัวนี้พี่ดูรีวิวแล้วพี่ว่าเอ้ยมันเจ๋งกันก็เลยจัดดีกว่า นะครับ
อืม
นะครับเป็นแบบอนิเมะมากเลย โอ้โห มีวิกผมเปลี่ยนนะ ครับอาวุธทั้งหลาย นะครับเธอคือซาทาน่า นี่ซา ลาน่า ซาลาน่านะครับเป็นน้องสาวของซาแทนนะ ครับก็มีเปลี่ยนผม <laughs> เท่านั้นเองนะเปลี่ยนผม นะครับแต่ดูรีวิวจุดขยับนี่แหมสุดยอดเลยตัวนี้นะ ก็เป็นฝ่ายคอบรา นะ เป็นหมายเลขที่ 48 นะ โอ้โห เยอะมาก ก็ว่าจะจัด Lady J อีกนะก็ นะถ้าผู้หญิงตัวนั้นก็เป็น Lady J ไม่ซื้อ นะครับ ซาลาน่า แต่แรกพี่นึกว่าซาตันน่าชื่อซาลาน่าเลย ซาราน่านะฮะ โอเคนะ ต่อไป อันนี้ก็ มีให้กล่อง Hasbro มานะครับ ก็น่าจะแกะตรงนี้แหละ ของ Hasbro โอเค นะครับก็มี หนังสือพิมพ์ภาษาจีน <laughs> โอเคนะ ห่อหุ้มดีนะดีดีดี นะครับโอ้โหเขา ขายของกันแบบห่อหุ้มกันดีจริงนะ ห่อกันเป็น หนาๆเลยนะ เดี๋ยวแล้ว นะครับก็ได้มาจากกลุ่มนะครับ G.I. Joe Thailand นะแฟนคลับ นะฮะ กลุ่มนี้จะได้มาเยอะมากเลย คนลงขายกัน ราคาก็ อันนี้ไม่แพงไม่แพงน่าจะพันนิดๆเอง นะฮะที่เป็นตัว Exclusive ก็ตัวนี้เริ่มหายากแล้ว ห่อไม่เยอะมาก สุดยอด โอเคโหใหม่กิ๊บๆเลยนะ ครับ ใหม่กิ๊บๆเลย เป็นฝ่ายของ G.I. Joe นะฮะเป็น เวน บีสเฮด เวนสนิเดนบีทเฮด ครับแหมดูดิ เขาบอกมันมีตา สองสี นะครับตาสีเขียวตาสีฟ้าแต่พี่ดูแล้วนี่ของพี่มันตาสีฟ้าหรือเปล่าวะ นะฮะพี่ไม่ซีเรียสหรอกนะฮะตาสีอะไรก็โอเคแต่ว่าโอเคน่ารออยู่ นะครับคือในแอนิเมชันเนี่ยมันไม่เคยถอด เขาไม่เคยถอดหน้ากากเลยไม่เคยถอดไอ้นี่เลยอะ ใส่อยู่ตลอดเวลา นะครับมีอาวุธ นะสีแบบ พื้นนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็นไอ้ คอบบ้าไอแลนด์นะ ลำดับที่ 10โอ้โห นะฮะต้นๆเลยนะ10นะครับกับตัวละตัวใหม่ๆเนี่ยก็48นะ โอเคอยู่นะก็เป็น ฝ่ายโจกล่องหนึ่งแล้วก็เป็นคอบร้ากล่องหนึ่ง นะครับ ก็ได้โจมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นะอยากได้ไทเกอร์ฟอร์สเหมือนกันนะแต่หาไม่ได้แล้ว <laughs> ขายหมดแล้ว ไทเกอร์ฟอร์สที่เป็นมีหนวดมีเคราชื่ออะไรวะลืมละ ที่มีเสื้อเป็นเสือสวยดี อันนี้ก็โอเคอยู่นะดูดิ แต่ดูแล้ว body ก็ใช้ อ๋อมีแขนไม่เหมือน นะครับก็ทำออกมาดูดีนะ แล้วก็ตรงตานี่สวยมากเลย โอเคนะครับก็ รู้สึกว่าเก็บโจเยอะมากก็คงจะเบาๆลงแล้วสำหรับ G.I. Joe 6 นิ้วนะฮะก็ผมเก็บไปเยอะมากเลยนะเดือนปีใหม่เริ่มต้นมาเนี่ยกระหน่ำซื้อเลย นะฮะ ก็คงค่อยๆจัดแล้วตอนนี้ก็เบาๆแล้วตัวที่ อยากได้ก็ได้เกือบหมดละนะฮะ ก็มาอีก2ตัวนะครับเป็นผู้ร้ายฝ่ายคอบบ้าตัวหนึ่งเป็นโจตัวหนึ่ง นะครับเท่านั้นนะครับ อัปเดต ของที่สั่งมา See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.